เวียร์ ศุกลวัฒน์และแป้งอรจิรา คู่พระนางสุดฮอตต่างค่าย ที่ต้องโคจรมาปะทะฝีมือการแสดงร่วมกันเป็นครั้งแรก ในละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้อย่าง นางสาวจำแลงรัก ผลงานของค่าย Exact ล่าสุดก็ได้ฤกษ์นำทีมเพื่อนพ้องนักแสดง อาทิหนุ่มที วนิชนันทธาดา เบนซ์ปุณยพร หยกธัญกัน หนุ่มฤทธิ์เรืองฤทธิ์เกตนวกชมนเดอะสตาร์หกพร้อมผู้กำกับฝีมือคุณภาพอย่างศิริวิทย์อุปการและทีมงานทำพิธีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนที่จะลั่นกล้องถ่ายทำล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แรกนะเราก็ออกออกนอกบ้านบ้างครับ ก็ได้มาร่วมงานกับ Exact ก็ก็ดีใจนะครับ ก็ตื่นเต้นด้วย แล้วก็เสน่ห์ของละครเรื่องนี้นะครับ ก็คือมันจะบอกบอกถึงความแตกต่างนะครับ คือความจริงใจของของชาวเขาเผ่าเคอซึ่งเป็นเป็นฝั่งแป้ง ส่วนความแตกต่างเราเราเป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งแบบมองโลกในแบบ คือแบบมองโลกในแบบที่แตกต่างจากเขาคือเรามองเราต้องดังต้องต้องดูดีต้องแบบมีคนชอบต้องแบบไม่สนใจว่าแบบจะทำอะไรก็ช่างอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนเขาเนี่ยจะมองโลกในแง่แบบคือคนซื่อ
อันนี้ก็เป็นแบบวัตถุนิยม อันนี้ก็แบบธรรมชาติอะไรประมาณนี้
ใช่ ประมาณนั้นใช่ครับใช่ครับ
อืม อ๋อแป้งอะใช่ค่ะ แต่ว่าเขาเขาไม่ค่อยอยากจะได้เราเท่าไหร่
ในฐานะรุ่นพี่ Exact มีอะไรแนะนำน้องใหม่บ้างไหมคะ
<laughs> ก็การทำงานก็อาจจะแตกต่างเดี๋ยวเขาคงได้เจอเนาะพรุ่งนี้ก็ถ่ายแล้วนี่ <laughs> อาจจะไม่
คูลละ
<laughs> ไม่ใช่บอกให้เตรียมใจเอาไว้ก่อนอืม
ครับ เป็นครั้งแรกที่เวียร์ได้มาร่วมงานกับ Exact นะครับก็ละครเรื่องนางสาวจำแลงรัก ก็เป็นละครแนว comedy โรแมนติกนะครับแล้วก็น่าจะมีอะไรให้กับผู้ชมเยอะเป็นสาระนะฮะแล้วก็ยังไงก็ติดตามชมแล้วกันเป็นครั้งแรกที่เวียร์ได้มาร่วมงานนะครับพี่แป้งครับ
ค่ะค่ะโอ้ยอย่าเรียกพี่ได้ไหมคะ
เออ
ค่ะแป้งล่ะคะ
ครับ
ค่ะก็เป็นอีกก็เป็นอีกเรื่องที่ได้ร่วมงานกับทางช่องเจ็ดด้วยเหมือนกันก็เรื่องนี้ก็ให้แง่คิดในในหลาย ๆ ทางซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอยู่จริงเนาะอย่างเราแบบวัตถุนิยมอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาที่เราไปเจอคนที่เขาใช้ใจสื่อสารกันจริง ๆ มันก็จะมีอะไรที่มันแบบมันมันมีเสน่ห์ของมันก็จริง ๆ เรื่องนี้มันก็ให้แง่คิดในหลาย ๆ ด้าน
ด้านฤทธิ์เรืองฤทธิ์และเกตนวกชมนเดอะสตาร์หกนักแสดงน้องใหม่แกะกล่อง ที่หันมาชิมลางเล่นละครยาวหลังข่าวเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็ต่างออกมายอมรับว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นสุดๆ โดยเฉพาะฤทธิ์ที่ต้องประกบคู่กับเวียตลอดทั้งเรื่องเพราะรับบทบาทเป็นผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
ดีใจมากครับที่ได้ที่ได้มาร่วม่งานในนางสาวจำแลงรักครั้งนี้นะครับก็มี
ใช ใช่แล้วก็เป็น on air ทางช่องเจ็ดด้วยขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราด้วย
ครับ ใช่ ครับ
คือดีใจค่ะดีใจมากแล้วก็ได้กำลังใจเยอะมากจากแฟนคลับด้วยค่ะ มีแบบมีเสื้อมีป้ายไฟเป็นชื่อเนริสาเป็นชื่อตัวละครในเรื่องค่ะ ก็ดีใจมาก ใช่ค่ะเหมือนคือเราเป็นน้องใหม่ค่ะเหมือนกับว่าเรายังไม่ไม่ค่อยรู้เราก็ต้องหาประสบการณ์จากพวกพี่ๆค่ะ ก็ต้องถามไถ่ว่าเออเราควรจะทำตรงนี้ดีไหมตรงนั้นเพิ่มดีไหมหรือว่าลดดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ที่ได้รับเป็นยังไงบ้างคะ อ่าเป็นชื่อเนริสานะคะ เป็นน้องสาวของพี่ทีนี่ในเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นแฟนคลับของพี่เวียเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแล้วพอเรากลับมาจากเมืองนอกเนี่ยปุ๊บเราก็มาหามาตามพี่เวียก็เจอจอนนะคะ เจอคุณจอนแล้วก็ทะเลาะกันเลยตั้งแต่แรกเจอแรกเห็นก็ไม่ค่อยชอบเลย ก็อยากให้ติดตามว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง ว่าพวกเราจะเลิกทะเลาะกันไหม
ตื่นเต้นนะครับที่จะได้เล่นเรื่องนี้เพราะว่าเออเราเจอเจอแบบว่า แต่ละคนแบบจัดหนักทั้งนั้นเลยพี่เวียอะไรอย่างงี้พี่แป้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดาราช่องเจ็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เออก็อยากทำออกมาให้มันดีครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ที่สำคัญรับบทเป็นผู้จัดการส่วนตัววีพี่เวีย
ใช่แล้วครับ ต้องเอ่อเรียกว่าในเรื่องก็คือต้องต้องยืนคู่กันตลอดนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้จะกะจะประชงประชันอะไรเลยนะครับปวดคอครับเวลาคุยด้วยครับ แบบต้องต้องเงยมุมสูงหน่อยนะครับ ก็ก็เอ่อก็คือในเรื่องเราจะเป็นญาติฝ่ายน้องแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นน้องกันทำไมทำไมไม่สูงเท่ากันเขาก็เลยเขียนให้เป็นญาติฝ่ายน้องพอ
คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
นะครับ ครับถ้าเป็นน้องเลยอาจจะไม่ได้นะครับอ่าก็เป็นญาติฝ่ายน้องแล้วมามาทำงานเป็นผู้จัดการพี่เวียให้พี่เวียนะครับ ก็จะคอยเคลียร์ปัญหาต่างๆให้พี่เวียเวลาเขามีพี่แป้งซึ่งเป็นสาวชาวดอยเนี่ยเข้ามาพัวพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะแบบว่าคอยเคลียร์ปัญหาให้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับนางสาวจำแลงรักนะครับเป็นละครเรื่องแรกนะครับทั้งของ Ritz แล้วก็ของน้องเกรซด้วยนะครับก็อยากฝากไว้นะครับเรื่องนี้นะครับนักแสดงทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจมากเลยนะครับอยากให้ออกมาทุกคนชอบทุกคนดูแล้วก็หลงรักในเรื่องนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทางช่องเจ็ดนะครับ
งานนี้เรียกว่าใครที่เป็นแฟนของ Ritz และเกรซเดอะสตาร์หกรวมถึงเวียและแป้ง ก็ต้องอดใจรอกันอีกนิดค่ะ เร็วๆนี้ได้ชมความสนุกสนานในละคร นางฟ้าจำแลงรักทางช่องเจ็ดสีกันอย่างแน่นอนค่ะ